โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ
くらえ。
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม
ただのウォーミングアップよ。
AFK Journey กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็จะเป็นคลิปเปิดกาชาหาน้องเลนย่าที่เพิ่งถูกอัปเดตเข้าเกม สดๆร้อนๆในช่วงเช้าของวันนี้นะสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอบอกไว้ก่อนเลยเพื่อนๆ คือมันเกิดอุบัติเหตุนิดนึงครับ เอาจริงๆตอนแรกเนี่ยผมอัดคลิปไปจนเกือบจบคลิปแล้ว แล้วคอมของผมช่วงหลังเนี่ยต้องบอกว่าอาการของมันแบบคาดการณ์ไม่ค่อยได้นะครับ ขณะที่ผมกำลังอัดอยู่นะ เปิดกาชาใกล้จบแล้ว blue screen ครับ <laughs> blue screen เพื่อนๆทำให้ที่ผมอัดมาทั้งหมดเนี่ย ผมเลยได้เป็นไฟล์ที่ไม่สามารถเปิดเล่นได้นะครับ เพราะมันเหมือนตัวเกมมัน shutdown กระทันหันนะ ไฟล์มันก็เลยเสียไปเลยนะครับ ก็เลยทำให้คลิปเปิดกาชาคลิปนี้เนี่ย จากที่ผมจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูเต็มๆใช่ปะมันก็จะเหลืออยู่แค่
爪にご用心。
อีกแค่ 2 การันตีเพื่อนๆ ผมขาดน้องแมวอีก 2 ตัวนะครับ ก็ถ้าดูจากกติกาตรงนี้นะ คือผมซื้อแพ็คด้วยทำให้ถ้าผมอยากจะปลดน้องถึงเลอเลอร์สนะครับ ผมจะต้องเปิดน้องให้ได้ทั้งหมด 7 ครั้งนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเล่าสภาพการเลยแล้วกัน คือที่ผมเปิดมาทั้งหมดการันตีหมดเลยครับ มีไม่การันตีออกเร็วแค่ครั้งเดียวนะ ที่เหลือก็คือ 40 40 รัวๆ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เหมือนของผมดูคลิปก็คือม่วง 1 ม่วง 1 อันไหนที่เป็นม่วง2เนี่ย ก็จะเป็นม่วง 1 กับเก่าลักนะครับ ไอ้ลูกโอ๊กครอบจักรวาลอีก 1 นะ แล้วประเด็นคือตอนเนี้ยลูกโอ๊กผมเนี่ยเพื่อนๆ 3,200 แล้วครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ 1.5% กับ 3% เนี่ยทำไม 1.5 มันออกง่ายกว่า 3 โคตรเยอะนะ ก็ทั้งหมดนี้จะเป็นสิ่งที่ผมอยากจะระบายนะว่าแบบทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับคลิปเปิดกาชาด้วย เพราะว่าคลิปเปิดกาชาเนี่ยมันไม่สามารถอัดใหม่ได้นะครับ แต่ก็ช่างมันคือมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเตือนเพื่อนๆนิดนึงละกันสำหรับคนที่อยากจะเปิดน้องแมวเลนย่านะครับ ซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยผมก็เตือนทุกคลิปนะ ไม่จำกัดแค่ตู้น้องเลนย่าตู้เดียวนะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนพยายามหาข้อมูลให้เยอะก่อนที่จะตัดสินใจเปิดกาชา เพราะเกม AFK Journey นะครับ บอกเลยว่ามันไม่เหมือนกับกาชาเกมอื่นนะ ที่แบบเปิดมาตัวเดียว แล้วก็สามารถเอาไปใช้งานได้อย่างเต็มที่นะครับ เกม AFK Journey เวลาที่เพื่อนๆเปิดกาชานะครับ บางตัวละครเราจำเป็นที่จะต้องปลดล็อกจนถึงระดับหนึ่ง มันถึงจะสามารถหยิบมาใช้งานได้จริงนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็แทบจะเรียกได้ว่าดองคลังกันไปยาวๆนะ ยิ่งไปกว่านั้นในศูนย์การค้าครับ ทางเกมเนี่ยเขาเคยบอกมาแล้วนะครับ หลังจากจบซีซั่นตัวละครที่อยู่ในซีซั่นทั้งหมด มันจะถูกอัปเดตเข้าสู่ร้านค้าครับ โดยตัวละครที่เป็น Tier S ก็น่าจะมาอยู่ในร้านค้า arena ตรงนี้นะ ส่วนตัวละครเกรด A ก็จะมาอยู่ที่ร้านค้าความฝัน แต่ลำดับการเพิ่มเข้ามาในร้านค้าเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า หลังจากจบซีซั่นขึ้นซีซั่นใหม่ปุ๊บทีมงานเขาจะยัดทุกตัวเข้ามารวดเดียวทีเดียวเลยหรือเปล่า หรือจะค่อยๆ ทยอยอัปเดต ตรงนี้เราอาจจะต้องรอดูกันอีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไม่รีบเพื่อนๆสามารถเก็บหน่วยเงินของ2ร้านค้านี้เอาไว้ก่อน เพื่อรอตัวละครที่ต้องการแล้วค่อยแลกก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการวางแผนของเพื่อนๆเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับสำหรับข้อมูลของตู้น้องเลนย่านะครับ
爪にご用心。
ตู้เลนย่าผมย้ำอีกที ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครเกรด A นะครับ ไม่ใช่เกรด S นะ
よく寝た。
ก็ถ้าลองมาดูนะครับ มันจะเป็นสีม่วง
ストレッチでもしよっか。
ไม่ใช่สีทองนะและเวลาที่เพื่อนๆเปิดได้น้องนะครับ ก็จะได้เลนย่าทีละ 8 ตัวเลยนะครับ แต่ครั้งแรกสุดครั้งเดียวที่เพื่อนๆจะได้ 7 เศษ สาเหตุที่มันขึ้น 7 เศษ ก็เพราะว่าเพื่อนๆจะได้ปลดล็อกน้อง 1 ตัวนะครับ ตรงนั้นเนี่ยก็คือ 1 เศษ แล้วรวมกับ 7 เศษก็เท่ากับ 8 ตัวนะ เผื่อใครที่เปิดน้องแล้วงงนะครับ เพราะบอกเลยคนที่เปิดตู้เกรด A ครั้งแรกหลายคนเนี่ยจะงงนะว่าเฮ้ย
爪にご用心。
ทำไมตัวน้องเนี่ยมันได้แค่ 7 เศษเท่านั้นนะครับอ่ะโอเคก็ทุกอย่างผมน่าจะ cover เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็มาสุ่มกาชาที่เหลือแล้วกัน เพราะตอนนี้เนี่ยผมขาดน้องอีกแค่ 2 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ดวงของผมเนี่ยจะดีขึ้นหรือเปล่า หลังจากดวงซวยบูสกรีนคลิปพังไปแล้วนะ
爪にご用心。
มา ไปเลยครับ ก็ตอนนี้เหลืออีก 14 ทีก่อนการันตีนะครับ ได้ไหม โอเคไม่ได้นะครับ เวลาที่ได้น้องเนี่ยมันจะเป็นแบบควันสีม่วงนะเพื่อนๆไม่ใช่สีทอง แต่ว่ามันจะมีควันสีขาวพุ่งออกมาอีกทีนึงครับ โอเคโคดินนะครับ ก็ต่อไปการันตีครับ
爪にご用心。
ขอร้อง เอ้ยแป๊บนึง เดี๋ยวผมใช้สูตรขยับก่อน หลอกให้ตู้มันงงครับฮึบ
爪にご用心。
มา ไปครับ ออก2จบเลย ออก2จบเลย ได้โปรด ขออะไรดีๆกับชีวิตบ้างเหอะ โอเคครับ ตัวเดียวนะ เนี่ยมันจะเป็นควันแบบนี้ครับ ก็ถือว่ายังดี ม่วงอีกอันหนึ่งที่มาเนี่ย <laughs> มันไม่ใช่เก่ารักนะครับ
無知なる者は
โอเคไวเปอร์เลียน
いずれ全てを失う。
อ่ะเรียบร้อยนะครับน้องเลนย่านะ แล้วก็มาดูกันตัวสุดท้ายนะครับว่าจะต้องการันตีอีกหรือเปล่า
爪にご用心。
โอ้โห บอกเลยว่าเพชรผมแบบ เพชรผมคือจุกๆอะตัวแดงด้วย <laughs> โอ้โห ไม่ได้ กะดอง เอ้ย โอเคครับ ออกเร็ว ขอบคุณมาก เท่ากับว่าตู้เลนย่าเนี่ยผม ประหยัดไปได้ประมาณ1การันตีเพื่อนๆถ้านับโลแล้วนะ ประมาณเกือบเกือบการันตีครับ เกือบเกือบการันตี เฮ้ยก็ยังดีก็ยังดี
闇に潜む爪ってのはこの俺のことだ。
โอเคที่เซตนะครับ ดูแอนิเมชันหน่อยแล้วกัน
よろしく頼む。
สุดท้ายแล้ว
とくとご覧なさい。
มาแล้วเลนย่าแมวเหมียวนะครับ จัดไป อ๋อใช่แล้วก็เดี๋ยว
爪にご用心。
ผมสันนิษฐานก่อนนะคือถ้าดูจาก บอสแดนฝันวันนี้นะครับบอกเลยว่าน้องเลนย่าเนี่ยน่าจะไม่เหมาะกับมาตีบอสย่ำหิมะนะเพราะว่าถ้าดูจากอันดับ top เซิร์ฟผมเนี่ยไม่มีใครใช้ line up ที่เป็นน้องเลนย่าเลยนะครับนี่นะไม่มีเลยนะแต่บอสตัวอื่นเนี่ยอาจจะต้องรอดูอีกทีนะครับส่วนคอนเทนต์ดินแดนพีน่านะครับ ไหนลองดูซิเลนย่าติดไหมนะ ก็ที่1ไม่ติดนะครับ มีทีมใช้ไหม มีคนนี้ใช้นะครับคุณบริส501ใช้นะคะแนนที่ได้เนี่ยอยู่ที่ 27,000 ล้านนะครับ ไหนลองดู damage หน่อย ก็ damage ทีมแรกโอ้โหลิลี่เมย์โคตรเยอะนะ น้องเลนย่านะครับถ้าเทียบกับ florabelle ที่ระดับเดียวกันนะระดับเดียวกันปะวะ อ๋อไม่เลนย่านี่ตีบวกอาวุธถึงขั้น10นะครับ damage ถือว่าดีกว่า florabelle นะ 3,879 ล้านนะครับ florabelle อยู่ที่ 2,484 นะก็เรียกได้ว่าต่างกันพอสมควรนะครับ โอเคแต่ว่าทีมอื่นเขาใช้เนี่ย เขาใช้ไบรอัน combo กับ florabelle นะอุ้ยแต่ florabelle โอ้โห อ๋อคนนี้เขา florabelle อัดเต็มนะครับ damage โคตรเยอะเลย
よく寝た。
โอเคครับก็สุ่มกาชาจบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็มาปลดน้องเลนย่ากันเลยแล้วกัน
ストレッチでもしよっかな。いい感じ。
ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวน้องนะสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะไม่เหมือน
なんだか乗ってきたわ。
support เพื่อนๆมันจะเป็นตัวละครที่เราจะต้องปลดเยอะระดับหนึ่ง
いい感じ。なんだか乗ってきたわ。
ถึงจะสามารถเอาไปใช้งานได้นะครับพอน้องเลนย่าเป็น assassin ที่จะต้องเข้าไปคุกวงในนะถ้าเราอัพ stat น้องมาสูงไม่มากพอบอกเลยว่าน้องเนี่ยตายเร็วแน่นอนนะครับ
いい感じ。なんだか乗ってきたわ。いい感じ。なんだか乗ってきたわ。
ก็เทียบง่ายสุดก็น่าจะเป็นมิโคล่าแหละมั้ง
いい感じ。
<laughs> เพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วนะมิโคล่าที่แบบวิ่งเข้าไปกลางวงนะครับแล้วก็ตายแบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะประมาณนั้นนะครับ
なんだか乗ってきたわ。いい感じ。なんだか乗ってきたわ。
เทพนิยายนะครับ
いい感じ。
แต่เอาจริงถ้า
なんだか乗ってきたわ。
น้องเลนย่าเนี่ยมัน work กับ พวกบอลนะครับ จริงๆสามารถปลดถึงแค่เทพนิยายได้นะเพราะ skill ระดับสูงสุดเลอเลิศ plus เนี่ยมันช่วยน้องแค่ลด damage ที่ได้รับจากศัตรูนอกเหนือจากเป้าหมายลง 35% นะครับหมายความว่าเวลาที่เราไปตีบอสเนี่ยท่านี้มันก็เหมือนไม่มีผลนะสิ่งที่เราได้เพิ่มเติมมาก็เพียงแค่ stat เท่านั้นนะครับ แต่ผมปลดไปสุดเลยแล้วกันเพราะเดี๋ยวจะเอาไปรีวิวอยู่แล้วนะครับ
いい感じ。なんだか乗ってきたわ。
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะนี่เศษใช้พอดีเลยนะครับ
いい感じ。
20 นะ
なんだか乗ってきたわ。
ครบเรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ยังไงก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับเอาจริงผมรู้สึกเฟลมากเลยอะที่แบบมัน blue screen แล้วก็ไม่สามารถอัดความรู้สึกเปิดกาชาเกลือๆเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมไว้เท่านี้จริงๆแล้วครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่เข้ารับชมมากแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับใครที่จะเปิดน้องเลนย่านะครับยังไงผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีไม่ต้องเกลือนะครับออกไวๆแล้วเจอกันสวัสดีครับ
ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ。